หาของขวัญไปจับคริสต์มาสที่โรงเรียนกันค่ะ
ผู้ใหญ่มาก
โอ้โหเต็มเลยทุกคนนี่ นี่มันตัวอะไรเนี่ย เต็มเลยตัวอะไรนะ
นั่นก็คือฝูงสติ๊ก
โอ้ฝูงสติ๊กนั่นเองนะที่สุกัสชอบนะโอ้โหมีตัวข้างบนด้วยตัวข้างบนตัวใหญ่มาก
ตุ๊กตาที่นี่คือเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย มีชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย กระเป๋าแฮร์รี่พอตเตอร์ก็น่ารัก
นี่นะครับมีนกฮูกด้วยเนี่ย
ใช่
แล้วก็มีกรงด้วยนะนี่มีไม้กวาดด้วย
มีไม้กวาด
สามารถขี่แล้วหอบไปโรงเรียนได้นะ โอ้มีการ์ดโพนี่ด้วยนะ เอาไหม
เอา
เนี่ย
อันนี้
เราจะไปแบบพิเศษดูดิวิบวับวิบวับมากอะสวยมากอะไม่รู้เท่าไหร่อะ
อันนี้ไม่ต้องเอาไปแจกเพื่อนๆนะ หนูจะแกะเองหนูหนูจะไปลุ้น
เออจะเก็บเอง ใช่สุกัสแสะสมการ์ดโปเกมอนอยู่แล้วทุกคนแล้วก็สะสมการ์ดโพนี่เอา
รองเท้าซูโทเปียน่ารักสุด
จะเอาอะไรไปจับของขวัญกับเพื่อนลูก
กระเป๋านก
อันนี้เป็นนกนะลูกให้กระเป๋าเหรอ
ใช่ นี่คือกระเป๋า
อ๋อ เป็นกระเป๋านกฮูกนั่นเอง
ๆ หมวกแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะ ของ gift shop ซูโทเปียเยอะมาก หรือว่าเราจะเอาซูโทเปียไปจับของขวัญคริสต์มาสปีนี้ดีนะตุ๊กตาซูโทเปียก็น่ารักทุกตัวเลยอะซูกัสก็เลือกไม่ถูกเลยอะทุกคน ทุกคนคิดว่าซูกัสจะเลือกของขวัญอะไรไปจับคริสต์มาสปีนี้ ทุกคนดูสิโมเดลน่ารักจัง โอ้โห โมเดลมีให้เลือกเยอะแยะเลย
สรุปได้อะไรมาไว้จับวันนี้
สรุปที่เราได้มานะคะทุกคนการเลือกก็คือ
นี
ผ้าห่มส่ตีฟนี่นุ่มมากดูดิ
ผ้าห่มสตีฟอันนี้เอาไปจับที่คริสต์มาสที่โรงเรียนใช่ไหมโอ้สวยมากเลยนะ
ใช้เดียวดี ไปแก้วน้ำคือเปียน่ารักตัวนี้น่ารักมาก ทุกคนเราจะมาซื้อของขวัญแจกวันคริสต์มาสเพื่อนๆสุกัสกันนะทุกคนเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยจะเอาไหนดีอ่ะ
นี่สนาม
เราก็เลือกของขวัญไปให้เพื่อนๆซูกัสกัน
เอาครับเป็นโจรสลัดทุกคนแขนขาดดูดิครับของเล่นยุค 90 นี่มีม้าบีบด้วยนะคนเป็นม้าแบบบีบแล้วก็กระโดดกรึบกรึบกรึบเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นดินสอปากกายางลบอะไรเอ่ยคือเยอะมากของเยอะเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ทุกคน ของขวัญในแต่ละปีนี้ก็เลือกยากเหมือนกันนะ
นี่อะไรเนี่ย เป็นพุ่มเลย โอ้ นี่เป็นพุ่มคริสต์มาสป่ะเนี่ย เอาไปทำปีใหม่นะเขาเรียกว่าอะไรนะพวงพวงๆเป็นสีสี
เฮ้ยทุกคนเคยเห็นยางลบคุกกี้หรือเปล่าสมัยแม่ไม่เห็นมีเลยอะซูกัสก็ไม่ได้หยิบของขวัญให้เพื่อนอย่างเดียวนะ ซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยเยอะมาก
เรามาดูกันคลิปหน้านะว่าสุกัสจะจับได้ของใครแล้วก็ได้อะไร
เออมาดูกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นชุดคริสต์มาสด้วย
ติดตามด้วยนะ
ทุกคนเรามาเปิดกล่องซูโทเปียเราจะได้ตัวอะไรไปดูกัน
มีตัวลายด้วย
โอ้ มีตัวร้ายด้วย ถ้าเกิดไม่ตัวร้ายทำไง
ไม่ใช่
ไม่ชอบก็คืนไม่ได้นะ
หนูก็ไปให้กระเป๋าก็
บอกไม่ไม่มีให้เรียกกันแบบโอ้เนี่ยพ่อชอบตัวในตู้จังเลยเนี่ยอะไรอย่างงี้น่ารักเนี่ยมีตั้งหลายแบบ
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ
โอ้นี่น่ารัก ของในกล่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้สุครับ นี่มีแว่นด้วยน่ารักอ่ะ
เตรียมมีตั้งหลายแบบเลยอ่ะ
นี่ที่สุกัสอยากได้มีทั้งหมดหกแบบแล้วทุกคน
เออ ดูนี้มีตาดาวด้วยอ่ะ
แต่หนูชอบแต่หนูไม่ชอบตัวเสียใจ
นี่กัน
หนูชอบตัวนี้ตัวใสใส
เอาหนูชอบตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะได้ตัวที่สุกัสอยากได้ไหมก็คือสุกัสอยากได้ตัวนี้นะทุกคน
ใช่ตัวนี้เลย
อ่า เดี๋ยวไปดูกันแต่คุณพ่ออยากได้ตัวนี้
จูดี้
เดี๋ยวดูว่า
จะได้ไหม
คุณพ่อจะได้ไหมอ่ะเราไปจ่ายตังค์กันเลยดีกว่า
ไป
เราไปจ่ายตังค์กัน เอาสองกล่อง
หนูไม่ชอบคน
สองกล่องก็โอ้โหสุกัสเอามาเต็มเลยทุกคน โอ้ยนี่เข้าใจไม่ไหวนะต้องเลือกเอาหนึ่งอันอันนี้พ่อเอามาหนึ่งอัน สองอัน สามอันแล้วก็กล่องจุ่มเอาเลือกเอาหนึ่งอัน
ฮะ
ให้หนึ่งอันเท่านั้นห้ามเอาหมด เลือกเอาอะไร
หนูหนู
ระหว่างนกฮูกแมวแล้วก็ไข่ เอาอะไร
แมว
เอาแมวนะทุกคนโฟกัสนี่ไข่ไม่ใช่แมว โอเคไข่ใช่ไหม
เอาเอาสรุปเอาน้องโคกก็ได้
เอาไข่อะไรไข่
นะงั้นโคกน้องโคกหนู
ฮะโอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นน้องโคกแล้ว
นกฮูกกับอะไรนะซูตเปีย
นี่ ใช่
โอเค ไปจ่ายตังค์ไป มาเปิดดู
นี่
ว่าจะได้จูดี้ไหมที่โฟกัสอยากได้อยากได้อะไรมาก่อน
แต่ได้จุดนี้
อ่าเรามาดูได้จูดี้ไหม
แม่ก็จิ้งจอก
จะได้จูได้หรือจิ้งจอกหรือแกะ
แม่ก็นี้ก็ได้
อ๋อเรามาดูกันเปิดเลย
อืม
เปิดเลย เราไม่ดูใบนะ เราไม่ดูใบ เดี๋ยวคุณพ่อแอบดูในกล่องดีกว่า <laughs> พ่อรู้แล้วตัวอะไร
ทุกคนต้องเปิดตรงอ่ะให้ลูกกัสเปิดเองให้ลูกกัสเปิดเองอ่ะให้ลูกกัสเปิดเองเลย
หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง
ดึงขึ้นมาเลย
สอง
ดูดิ
สามจูดี้ทุก
เฮ้ย
แล้วตัวนี้ไปไหน
คน
เป็นตัวละครที่ลูกกัสชอบ
นั่นจูดี้ทุกคนว้า
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
วจูดี้ใส่หมวกสีเหลืองนั่นเอง
เป็นตัวละครที่ลูกกัสชอบนะคะทุกคนคือจูดี้ของซูโทเปียนั่นเอง
โห ไหนพ่อดูสิ
นี่
นี่นี่
น่ารัก
น่า รักตาบ้องแบวแล้วก็มีหูด้วยนะดูสิ
พวงกุญแจได้ไหมเนี่ยนี่ห้อยได้ด้วย
นี่ ได้ห้อยได้ทุกคน
หาตัวคอห้อย
โอ้โหดูดิจับหูก็ได้
นุ่มอ่ะ
อันนี้เป็นของคุณพ่อนะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรอ้าวให้ดูกันไปอีกรอบหนึ่งดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ตัวอะไรลูก
แอบดู
อุ้ยแอบดูด้วยนะ
กูอ่ะ
วะห้ามแอบดู
ไม่ใช่หนูหนูใบเฉยๆแบบ
แอบดู แอบดูแอบดูการ์ดก่อนดูการ์ดแอบดูการ์ดก่อนนะทุกคนอ่าพร้อมหนึ่งสองสามชึบแต่ไม่
เอาลูกัส เฮ้ย
คุณพ่อได้แกะโธ่
แต่นี่ใครเป็นคนเลือก
เออคุณพ่อได้แกะอ่ะ
ใครเป็นคนเลือก
โอ้ เท่มากเลยอ่ะ
แต่แต่แต่มันเป็นผู้ย้าย
ใครเป็น
อ่า มันเป็นผู้ร้ายเหรอ แต่ตัวเนี้ยเท่นะพ่อก็ชอบอยู่นะตัวร้าย
ใช่
อ่า เราได้สองตัว นี่ตัวนั้นได้สองตัวแล้วคนวันนี้ เป็นจูดี้กับแกะนะครับ แกะตัวร้าย
ทุกคนชอบซูโทเปียตัวไหนมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะกดติดตามด้วย